โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Apex Legends Mobile นะครับ เราก็จะมาลงแรงนะครับ แล้วก็บอกแท็กติกเทคนิคนะครับ บางประการนะครับ ที่มือใหม่ๆนะครับ ควรรู้นะครับ สำหรับคนที่กำลังหาเกมเล่นนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ
This is your champion.
วิธีสอนโหลดสำหรับ iOS iPad iPhone นะครับ ผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ สามารถไปดูใน channel ผมได้เลยทีมเรานะครับก็มี บังกะลอ
Might be something good this way.
เอ้ย ไม่ใช่บังกะลอ มีจิบลอนต้านะครับ ไอตัวโล่นะครับ แล้วก็บอมบาเมนนะครับ แล้วก็จะเป็นออกเทน ตัว jump pad แล้วก็ฉีด stim นะครับ ก็เป็นตัวที่ เป็นตัวเร็วกับเป็นตัวช้านะครับ ส่วนเราก็เป็นเรดนะครับ เรด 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 นะครับ โอเค เหมือนเพื่อนจะเจอประเด็นนะครับ อีลอนต้าต้องการความช่วยเหลือนะครับ เกาะทองมาเชียวเกาะแตกเป็นหนึ่งครับ
Reloading.
เพื่อนต้องเปิดนะครับ ข้างล่างมีตัวหนึ่งนะ
That's the last one.
โอ้ดีนะครับที่เข้ามา
Nice work.
ยืนเฟดหน้าผมนะ
We're close to the ring.
เขาจะหนีนะครับ
thirty seconds left.
เหมือนเขาเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็จะไปละ
Reloading. Took out a cargo bot.
คาโกบอลนี่วิธียิงนะครับ ก็คือยิงตอนมันสีทองนะ มันจะไล่ระดับไปนะครับ เป็นน้ำเงิน ม่วงแล้วก็ทอง นะ ครับรอแป๊บนึงนะครับ
Picked up a vault key.
มันจะเปลี่ยนเองนะ
Let's explore the
เราก็จะไปเปิดห้องโวลคีนะครับ ที่อยู่ในถ้ำนะ บนแมปนะ แต่อืม
Hostile right here.
เกเซอร์มีคนนะครับ เราไม่ควรเข้าไปบวกคนเดียวนะครับ
Never mind. Contact with hostile.
มันจะเป็นหนทางที่ทำให้เราตายนะครับ แล้วทีมเราก็จะเสียเปรียบมากๆนะครับ เขาเอา care package ลงมานะ
Grenade.
แล้วก็วิธีสังเกต care package นะครับ ว่าเป็น drop หรือว่าเป็นของ Lifeline นะครับ ก็ให้สังเกตบน map นะครับ ถ้าบน map นะครับ มันมีจุดๆขึ้นนะครับ
Reloading.
แสดงว่าเป็น drop นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรขึ้นเลย แสดงว่าเป็นของ Lifeline นะ เขาหนีไปแล้วนะครับ เขา fade หนีไปทาง cap นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปเจอชะตากรรมของเขาเองนะ cap มันนัวมากๆเลยนะ ถ้าเราอยากเก็บแรงนี่ผมแนะนำว่าไม่ควรลง cap นะครับ เราจะตายเร็วมากๆเลย เราไปวอลกี้กันครับ ตอนนี้สถานการณ์บีบบังคับว่าเราต้องมาแคปนะครับ คือผมไม่ได้อยากมานะครับ แต่เพื่อนมันวิ่งเข้ามานะครับ แล้วถ้าเพื่อนมาสองคนแล้วเราไม่มานี่มันก็ยังไรกันไรอยู่นะครับ โอเคครับ เราเจอปืนโหดนะครับ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง
Medkit here.
นะ เป็นปืนที่แนะนำให้เล่นนะครับ เป็นปืนที่ยิงง่ายนะครับ เหมือน เอ็ม โฟร์ นะ แต่ว่าแนะนำว่าปืนพวกไลท์นี่ควรจะมีแม็กแต่งนะครับ ผมก็ได้แม็กทองมาจากทาโก้บอลนะครับ
Firing.
แล้วทำไมออกเทนเป็นอย่างนั้นล่ะลูก โอ้โห ออกเทนก็น็อกไปนะครับ ไม่แนะนำนะครับเห็นไหม เขาเนี่ ยเกาะแดงนะครับ
Opening fire.
ออกเทนเกาะฟ้า จะไปงัดเกาะแดงนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเลยนะ
Reloading.
เราควรรุมเขามากกว่านะครับ เอ่อ จะโชว์เทพอะไรนี่ผมไม่แนะนำนะ อยากลงแรงให้ได้แรงนี่เราควรจะเล่นเป็นทีมนะครับ ผมก็กดโซโล่มานะครับ ก็น่าจะเจอต่างชาตินะครับ เปรี้ยวมากเลยนะ
Placing a portal. Void running.
เดี๋ยวเราเฟดไปรับเพื่อนกันครับ แล้วเราก็เปิดประตูวาร์ปนะครับ ลิฟต์ มา
Portal placed.
ให้มันเข้าประตูไปในตำแหน่งที่ปลอดภัยกว่านี้นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเนี่ยโดดลงมาชาร์จเราเนี่ย เราก็น่าจะเจ๊งหมดนะครับ เราชุบเพื่อนกันครับ เฮ้ยอะไรแวบ
One second.
เอาแล้วบัตรฮาวโดดมาอย่างนี้แล้วไม่เห็นผม
Firing. I downed an enemy.
เรียบร้อยดี ครับ บัตรฮาวโดดลงมาแต่ไม่เห็นผมนะ
One second, we got this.
ผมกำลังชูไปออกเทนนะครับ มันมาเอาจิบลันต้าเฉยนะ เหมือนเพื่อนเขาจะมานะ แล้วเราควรซ้ำบัตรฮาวนะครับ ไอชิวทองแบบนี้นะครับ มันจะสามารถชุบตัวเองได้นะครับ มันชุบตัวเองได้นะครับ เหมือนตอนบัตรฮาวกด Hunter Mode นะครับ
Reloading.
เราต้องรีบซ้ำก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเขาบุกมาเราเผลอนี่
Reloading.
มันก็จะชุบตัวเองนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะลุกขึ้นมาเล่นนะครับต่อ เราจะไปเก็บเกาะแดงของเขามานะครับ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์นะ
Shotgun bolt here. Level three.
ดาวกระจายนี่ไม่ แนะนำให้โดนนะครับ
Taking damage.
ถ้าโดนนี่ก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ทำให้เราสโลว์แล้วตัวเราบางมาก เหมือนเพื่อนเขาจะมาทำอะไรสักอย่างนะ เพื่อนเขาอาจจะมาเก็บแท็กของบัตรหาเมื่อกี้นะครับที่โดดลงมาคนเดียวนะ
They spotted me. I'm taking shots.
หรือไม่ก็อาจจะเป็นโคลตี้นะครับ ผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับ แต่เขายิงเพื่อนเราไม่หยุดเลยอะ ตอนนี้เราก็ใช้ปืนโวลต์ยิงไปก่อนนะครับ
Need to recharge my shields.
เพราะว่ากระสุนมันหายากนะ เลทเกมนี่ไม่แนะนำนะครับ
Need to recharge my shields.
เพราะว่าคนนิยมใช้กันก็จะเป็นพวก
Reloading.
Heavy กับ Light นะครับ เราควรเล่นปืน Light นะครับ Light Light ไม่ Light Light Weapon นะครับ Light Ammo ก็คือกระสุนส้มๆ
They spotted me.
นะ
I'm taking shots.
ตอนนี้ทั้งสองทีมก็ดูเชิงกันครับ ไม่มีใครกล้าชาร์จใครนะ ไอ้ตัวนี้ก็เกราะแดงนะครับ
Reloading.
They spotted me. I'm taking shots.
เขาก็ยิงเจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย
Recharging my shields.
เราชาร์จเป็นชิวเซลไปก่อนนะครับ เก็บชิวแบต ไว้ตอน
Shotgun bolt here.
late game นะเพราะว่า
Level three.
มันเกาะแดงมันช่างเปิดเดียว
Healing up. Eyes are open though.
ทีเดียวนะครับ
Need to recharge my shields.
Countdown.
Healing up. Eyes are open though. Recharging my shields.
เหมือนจะมีคนมาตรงนี้ครับ น่าจะเป็นบัตรฮาวนะครับ เขาสแกนมาขนาดนี้
Contact.
เราติ๊กบอกเพื่อนครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามาเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอาวุธของเขาเป็นยังไงนะ เราต้องควรจะสติ๊กกับเพื่อนไว้นะครับ
Extended light mag here. Level three.
บัตรฮาวเขามาเก็บ
Reloading.
airdrop นะ ครับบัตรฮาวตัวเมื่อกี้นะ
Hostile right here.
แต่เกาะแดงมาเลยนะ
Reloading.
ไม่รู้ว่าเก็บจาก airdrop เมื่อกี้หรือว่าเก็บจากไหนไม่รู้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า airdrop นี่ drop เกาะแดงหรือเปล่านะครับ ขอโทษนะครับถ้าผมไม่รู้บางข้อมูลนะครับ เราจะไปเล่นทาง Epicenter นะครับ เอ้ย เหมือนจะเจอประเด็นนะครับ
Contact.
โหแล้วเขาเปิดเราก่อนเลยนะ เหมือนเพื่อนจะเอาตี้ข้างในแคปนะครับ เราก็ต้องไปสมทบเพื่อนนะครับ เพราะว่าบวกกันสามต่อสองนี่ โอกาสแพ้นี่ก็เยอะมากเลยครับ อ้าว แต่ว่าเหมือนเพื่อนจะถอยไปทางเรานะ ยังไงเพื่อน โอเค โอเค ตามเรามาเพื่อน ตามเรามา เราไปเล่นบนเขา Epicenter นะครับ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ สูงมากนะตอนนี้ก็เหลืออีกสี่ตี้นะ เหมือนข้างหน้าจะมีคนเคลื่อน เข้ามาครับ
Let's go this.
เราดักยิงเขาได้นะครับ
Firing.
ไม่โดนเลยอ่ะ
Reloading.
ไม่โดนอีกแล้ว
In progress.
นี่ก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับ
Hostile right here. Opening fire.
โอ้ย
Package being
โอเคครับ เราเหลือเลือดครึ่งหลอดนะ
Reloading.
เราควรชาร์จนะครับ โจทย์นี้นะ เราเป็นเวทนะครับ เราชาร์จแล้วเราออกได้นะ
Opening fire.
น้องหนึ่ง ครับ
Enemy down. Reloading.
แล้วหมดตี้ ไปเลยนะครับ
Killed an enemy.
แล้ว double kill ของผมไปเลยนะ อ่า คำแนะนำนะครับ เวทเราควรใส่สุดนะครับ ก็คือถ้าเห็นจังหวะน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เราก็ชาร์จเลยนะครับ น็อกให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนวิ่งซ้อนเอานะครับ แล้วเหมือนออกเทนนี่จะแหลมไปนะ กำลังวิ่งแล้วนะ ดูสังเกตจาก map นะครับ เกาะก็เกาะฟ้านะครับ แต่เขาเปรี้ยวมากนะออกเทนตัวเนี้ย
Round four. Beginning ring countdown.
ยังไงอะ น็อกอีกแล้วครับออกเทนน็อกอีกแล้วนะ
Getting shot at.
แต่เราแลกน็อกเขาได้ครับ
Reloading.
เหมือนกับออกเทนตัวนี้ยังชะตาไม่ขาดนะ เราสามารถชุบเขาได้นะ
Need to recharge my... Recharging my shields.
เดี๋ยวเราจะลิฟต์นะครับออกเทนมาใกล้ๆหน่อยนะครับ
Portal.
เพราะว่าตรงนี้นี่ก็เสี่ยง เหมือนกันนะ
Portal placed.
ถ้าเขาโดดกลับมาโดดลงมานี่ ถ้าเจอเรานี่ก็คือ double double knock นะครับ เดี๋ยวให้ยูตันต้า sniper support จากข้างบนก่อนนะ
One second, we got this.
ตรงนี้เขาโดดมาไม่ได้นะ แต่ตรงนั้นเขาโดดออกมาได้นะครับ เสี่ยงมากเลย เราจะเปลี่ยนปืนจากโวลต์นะครับ เป็นหาลูกซอง โอเคเจอลูกซองนะครับ เพราะว่าระยะใกล้ๆนี่ลูกซองน่าจะดี
Med kit here.
กว่าโวลต์นะครับเพราะ
Recharging my shields. I have an extended sniper mag here.
ว่ากระสุนจะหมดแล้วนะ
Level four. Variable zoom optics here. Long range. Need to recharge my shields.
ออกเทนครับ ชีวิตที่สามครับ เขาจะใช้คุ้มแค่ไหนมาดูกันครับ ตอนนี้ก็หมดไปตี้นึงครับ เหลือสามตี้นะ เดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นบนเขานะครับ เพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบนะ
Hostile right here.
เหมือนจะมีตี้เข้ามาใหม่แล้วครับ แล้วเราอยู่ตรงกลางเลยนะ
Warning, ring movement in progress.
ตอนนี้เหมือนหลังจะเข้านะครับ จากทางซ้ายนะครับ แล้วออกเทนไปอีกแล้วครับ ออกเทนไปอีกแล้วนะ
Care package being delivered.
Contact with hostile. Heads up.
โอเคครับ ตรงนี้อีก
The package coming in.
ตี้หนึ่งก็ยังอยู่บนเขาตรงข้ามแล้วนะ แต่ว่าวงเราก็ได้เปรียบนะครับ ออกเทนไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ออกเทนเหมือนจะมีประเด็นแล้วนะ ออกเทนยังไงอะ ออกเทน ออกเทนทำอะไร ออกเทนน็อกอีกแล้วอะ
Reloading.
ออกเทนน็อกอีกแล้วนะครับ อืมเจ็บหนักมากเลย
Contact with target. Reloading. Enemy down.
อ้าว เหมือนจะโดนวงน็อกนะครับ <laughs> แต่ว่าผมเป็นคนทำ
Copy that.
damage สุดท้ายนะ
Round five.
เหมือนเขาจะ ไม่ช่วยเพื่อนนะครับ
Beginning ring countdown.
ยังไง กาดแล้วครับ โอเคครับ double kill แล้วนะ แล้วออกเทนเรียบร้อยครับ เหมือนออกเทนจะไม่ได้เกิดแล้วนะครับ
Respawn beacon here.
เพราะว่า beacon อยู่นอกวงนะ ตอนนี้ก็เหลืออีกตี้เดียวนะ
Reloading.
ตี้ข้างหน้าเราเลย เหมือนจะเป็นสามต่อสองนะครับ แต่ว่าเราค่อนข้างได้เปรียบเรื่องวงนะ
Reloading.
สังเกตเดี๋ยวนี้เหมือนทีเขาจะมีบัตรฮาวบังกะลอแล้วก็เลสนะครับ มีการโผล่หน้าโผล่หน้ามายังไงอะเจ็บเจ็บเหมือนกัน ยังไงโผล่หน้าอือหือ เหมือนเขาจะยิงไม่ค่อยคมด้วยนะ เราก็ค่อนข้างที่จะ สู้ได้นะครับ วงได้เปรียบอย่างนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าเราสู้ได้นะเราเรายิงต่อเขาไปก่อนนะครับ ให้เขาแบบไม่ค่อยมีเวลาชาร์จเกาะแล้วยังไงเอาวาร์ป
Need to recharge my shields.
เจ็บเจ็บเจ็บดิ นี่ไงเจ็บอีกตัวนะครับ คนละครึ่งหลอดนะ เหลือนะครับเหลือนะไม่ได้ให้คนละครึ่งหลอดนะเหลือคนละครึ่งหลอด
Reloading.
เหมือนกับจิรอนต้านี่ก็สไนวัดกับเขาเพลินแล้วเอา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 โดนสวนนะครับโดนสวน
Reloading.
วงเราได้เปรียบมากนะ เรารอเลยครับ เตรียมตัวเลยครับ โอเคครับจัดเป็นหนึ่งนะ โดนวงน้อยอีกห้าสิบนะครับแรงมากแล้ววงอะ ต่อตัวเดียวแล้ว ไม่โดนเลยนะครับ ลูกสองต้องมาครับ กินไปหนึ่งนัดครับ เก้าสิบนะก็ถึงแตกเลยนะ แล้วยังไงอะ นัดที่สองสามไม่มีนะมีแค่นัดเดียวนะครับ โอเคครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.